จบวันที่ สอง แล้วนะครับกอล์ฟ HondaLPGA Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ประกอบสาวไทยยังคงทำผลงานยอดเยี่ยม ประพังกรธวัฒนกิจยังคงเป็นผู้นำต่อไปครับ กอล์ฟ แอล พี จี เอ ทัวร์รายการ HondaLPGA Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท ที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับพัทยาโอนคอร์สจังหวัดชลบุรี ในปีนี้จัดในรูปแบบสนามปิด ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด จบวันที่ สอง ประพังกรธวัฒนกิจเจ้าของแชมป์เมเจอร์ เอ เอ็น เอ Inspiration สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้นำร่วมรอบแรกวันนี้ทำผลงานดีต่อเนื่อง ทำเพิ่ม แปด อันเดอร์พาร์ หกสิบสี่ จากการทำอีเกิลที่หลุม สิบแปด และ หก เบอร์ดี้ โดยไม่เสียโบกี้ สกอร์รวม สิบหก อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขึ้นนำเดี่ยว
วันนี้ตีค่อนข้างจะ steady ค่ะ ก็ได้ ออกจากทีไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าเมื่อวาน แต่ก็ยังอยู่ในเอ่อ position ที่ยังพอเล่นได้ ยังพอตีช็อตสองเข้ามาดีได้ ก็ถือว่า เป็น เป็นเรื่องที่จะต้องปรับปรุงหรือว่า work on สำหรับพรุ่งนี้ก็พอใจนะคะ ก็รู้สึกว่า ตีช็อตแรกไม่เหมือนเมื่อวานก็รู้สึกเขาเรียกว่าแบบ shaky นิดหน่อย แต่ก็ ใจใจเย็นแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดถึงได้สกอร์ที่ดี
ขณะที่น้องจีนอัตยาธิติกุลทำผลงานดีเช่นกันทำเพิ่ม ห้า อันเดอร์พาร์ หกสิบเจ็ด จาก หนึ่ง อีเกิล สี่ เบอร์ดี้ เสีย หนึ่ง โบกี้ สกอร์รวม สิบสาม อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อยู่ที่ สอง ตามหลังผู้นำ สาม สโตรก ส่วนโปรเมเอริยาจุฑานุกาลอดีตมือหนึ่งของโลกทำเพิ่ม สาม อันเดอร์พาร์ หกสิบเก้า รวม สอง วัน สิบ อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ อยู่อันดับที่ เจ็ด ร่วมกับ สอง นักกอล์ฟจากเกาหลีใต้ เอมี่หยางแชมป์ สาม สมัย และปาร์คฮียอง ด้านลิเดียโคอดีตมือหนึ่งของโลกจากนิวซีแลนด์ทำเพิ่ม ห้า อันเดอร์ รวม สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม อยู่ที่ สี่ ร่วมกับกาบี้โลเปสจากเม็กซิโก และแนนนาเคิร์สเมเซนจากเดนมาร์ก ปิดท้ายที่ผลงานนักกอล์ฟสาวไทยคนอื่นๆที่น่าสนใจ ปาจารีอนันต์นฤการ สกอร์ สี่ อันเดอร์พาร์ อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ร่วมกับโมริยาจุฑานุกาล พรอนงค์เพชรล้ำ สกอร์ ห้า อันเดอร์พาร์ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วม นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับพัทยาโอนคอร์สจังหวัดชลบุรี